สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุลได้โพสต์ข้อความผ่านทางกลุ่ม เฟซบุ๊ก คนรักลุงพลป้าแตนโดยมีข้อความดังนี้ครับ งงโคตรงงวันนี้มีการส่งสำนวนคดีตัดไม้กฐินป่าวงเล็บสี่ต้น จากบก.ปทส.กรุงเทพมหานครไปยังอัยการจังหวัดมุกดาหารแต่ที่งงและงงคือเหตุใดชั้นตำรวจไม่ต้องใช้หลักประกันแต่เมื่อส่งตัวมาอัยการกลับต้องใช้หลักประกันถึงหนึ่งแสนมันเกิดอะไรขึ้นกับชายคนนั้นทำไมต้องใช้หลักประกันทั้งทั้งที่เวลาไปมอบตัวที่ปทส.ไม่ต้องใช้ คงหมั่นไส้แน่เลย เป็นลูกแกะไปท้าราชสีห์เห็นผลชัดเจน โดยภายหลังนะครับก็มีผู้ใช้ Facebook จำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่าสวัสดีค่ะท่านทนายมันมากไปค่ะ บ้านเราเมืองเราเป็นอะไรไปหมดแล้วถัดมานะครับบอกว่าหมั่นไส้เป็นเหตุสังเกตได้ ถัดมานะครับบอกว่าไม่ต่างอะไรกับสั่งน้ำส้มห้าร้อยขวดแล้วแจ้งจับหรอกครับฮ่าฮ่าฮ่า ถัดมานะครับบอกว่าเขาเล่นอะไรกันขอดูประดับความรู้บ้างค่ะ เพราะ คนบ้านนอกตาสีตาสาไม่มีความรู้กลัวจะโดนถ้าไปตัดต้นกระถินป่าเข้าบ้างถัดมานะครับบอกว่า แล้วทำไมเขาไม่ไปจับคนที่เขาตัด แล้วให้มันลอยน้ำมาล่ะ ถ้าลุงไม่เอาขึ้นมาก็คงลอยไปทับชาวบ้านตายละ ถัดมานะครับบอกว่า วันเวลาบ่งบอกชัดเจนตาสีตาสาจะพูดจะจาอะไรก็ยังเป็นตาสีตาสาแต่ผู้หลักผู้ใหญ่พูดจาน่าจะเอาไว้บ้างนะ มันก็ชัดเจนเช่นกันถัดมานะครับบอกว่า ใช่ต้นกระถินกับต้นมะละกอ นะ ดูอยู่แต่ไม่คิดว่า เจ้านายจะจับลุงเพราะต้นกระถินและต้นมะละกอที่ตัด เราคิดตามประสาคนบ้านๆนะไม่น่าจะผิดกฎหมายนะเพราะว่ามันไม่ใช่ไม้ห่วงห้ามอะไรเลยถัดมานะครับบอกว่า เจ้านายน่าจะเอาตัวอย่างแบบน้ำส้มนะ อย่าให้ผู้มีอำนาจบาดใหญ่มารังแกประชาชนบ้านๆอย่างเราๆนะคะสงสารประชาชนคนรากหญ้าอย่างเราๆบ้างเถอะค่ะถัดมานะครับบอกว่าลุงพลเขาทำได้ดูเขาสิ ดูเราสิเมื่อก่อนดูถูกลงทุนพ่อลุงคนอันมีจะกิน แล้วเกินหน้าเกินตาข้ามหน้าข้ามตาเอาเรื่องมาแปะเรื่องโน้นมาแปะเรื่องราวใหญ่โต ขอให้ลุงพลสู้ๆนะ ชาว YouTube ทุกคนที่อยู่กับลุงพล เขาอยู่ในศีลในธรรมศีลเสมอกันอยู่ด้วยกันได้สาธุสาธุขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์พ่อปู่เจ้าแม่โสระพีจงคุ้มครองคนที่คิดดีทำดีขอให้เจริญเจริญสาธุสาธุ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางกลุ่ม Facebook เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชนได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook โดยมีข้อความดังนี้ครับหลายคนสงสัยว่าป้าแตนและยูทูบเบอร์จะโดนข้อหา พาหนีหมายจับไหมอีฉันตอบง่ายๆจะโดนข้อหานี้ต้องมีคนหนีหมายจับก่อนค่ะ คุณคุณว่าใครหนีหมายจับไหมล่ะ อีฉันว่าไม่มีนะ ไม่มีใครรู้ว่าหมายจับออกตอนไหนถ้าเราออกจากบ้านสี่ทุ่มแล้วหมายจับ มาตอนหกโมงเช้ารุ่งขึ้นเรียกว่าหนีหมายจับหรือคะ ซึ่งภายหลังนะครับที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกบอกว่าเหนื่อยแทนค่ะไม่ได้อย่างหนึ่งจะเอาอย่างหนึ่ง เหนื่อยใจแทนคดีอื่นน่ะไม่มีให้เกาะกันหรือไงมารุมซ้ำเติมแค่บ้านบ้านเดียวปล่อยข่าวแบบนี้เขาจะหนักใจแค่ไหนสงสาร ซึ่งผู้โพสต์นะครับก็ได้มาคอมเมนต์ไว้อีกว่า ไม่ว่าใครจะว่ายังไง มันต้องไปที่จุดเริ่มต้นว่าตอนที่เขาออกเดินทางมีการประกาศจับเขาหรือไม่ ไล่ไปถึงตรงนี้ก็จบ ถึงคุณจะมีหมายตอนไหนถ้าเขาไม่รู้จะบอกว่าเขาหนีก็ต้องไปพิสูจน์ให้ได้ว่าเขารู้ว่ามีหมายจับ ถึงหนี ใครจะไปแจ้งจับก็ต้องพิสูจน์ตรงนี้ให้ได้ ถัดมานะครับบอกว่า มีการแจ้งความหรือยังคะป้า เหนื่อยใจจังเลยค่ะทำไมเขาถึงใจร้ายกันขนาดนี้ ทั้งที่ก็รู้อยู่ว่าเหตุการณ์มันเป็นอย่างไร แล้วมันไม่ได้เกิดความเสียหายกับพวกเขาโดยตรงทำไมต้องทำกันถึงขนาดนี้ เฉพาะแค่เยาะเย้ยถากถางทั้งที่ไม่ได้รู้จัก ตัวตนที่แท้จริงของเขาเลย ถัดมานะครับบอกว่ามันมีคนมาเถียงในดาวแหว่ง ว่าทุกคนรู้หมดว่าหมายจับออกตอนสี่ทุ่มทำไมตาพลไม่รู้หนูก็เลยถามกลับ ว่ารู้ได้ไงเป็นความลับไม่ใช่เหรอ แล้ววันนั้นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังบอกไม่มีหมายอยู่เลยมันก็เถียงเข้ารกเข้าพง เลยเบื่อจะเถียงกับมันค่ะถัดมานะครับบอกว่าฮ่าเหนื่อยใจกับคนแจ้งความ แล้วเบื่อหน่ายว่าคุณมึงน่ะก็ว่างเกิน แจ้งแม่งทุกเรื่อง และจะงงมากถ้ามีตำรวจรับแจ้งความเรื่องนี้ถัดมานะครับบอกว่าคิดว่าทนายตั้มคงให้คำปรึกษาไว้แล้วค่ะใครมันจะบ้าก็ให้มันหน้าแหกเอง บทความดีๆนะครับ ลุงพลมวยได้น้ำ กองเชียร์ตอกย้ำ หลักฐานอ่อน การที่ศาลอนุมัติให้ประกันตัวลุงพล ทำให้ทั้งลุงพลและทนายตั้ม เหมือนมวยได้น้ำ กระปี้กระเป๋าขึ้นมาทันที แม้ในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมาถูกกระแสสังคมและสื่อตีตราล่วงหน้าว่าเป็นคนฆ่าน้องชมพู่ จนออกอาการเป๋ไปเป๋มาอยู่เหมือนกัน สาเหตุที่ศาลให้ประกัน นอกเหนือจากเหตุผลเรื่องของพฤติการหลบหนีและยุ่งเหยิงพยานหลักฐานอย่างชัดเจนแล้วยังถูกตีความจากฝ่ายกองเชียร์ลุงพลว่า พยานหลักฐานที่ตำรวจมีนั้นยังไม่มากพอที่จะมัดตัวลุงพลได้ และข้อหาที่ตั้งก็ไม่ได้ร้ายแรงจนทำให้ศาลใช้ดุลยพินิจไม่ปล่อยตัวชั่วคราว ขณะที่ข้อสังเกตเกี่ยวกับพยานหลักฐานและการทำสำนวนของตำรวจยังมีอยู่อย่างต่อเนื่อง อย่างเช่น พันตำรวจเอกวิรุธสิริสวัสดิบุตร อดีตรองจเรตำรวจ ซึ่งเคยเป็นพนักงานสอบสวนฝีมือดี และปัจจุบันเป็นเลขาธิการสถาบันเพื่อการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม ยังคงตั้งคำถามตอกย้ำว่าหลักฐานที่หนักแน่นที่ชี้ว่าลุงพลเป็นคนพาน้องชมพู่ขึ้นไปบนเขาคืออะไร และหากมีหลักฐานชัดเจนว่าลุงพลเข้าไปเกี่ยวข้องมีเจตนาทำให้น้องชมพู่ตาย ไม่ว่าจะโดยการอุ้มหรือเดินนำไปบนภูเขา และทิ้งไว้ตามที่ตำรวจตั้งสมมติฐานจริง เหตุใดจึงไม่มีข้อหาฆ่าผู้อื่น เพราะแม้จะไม่ได้ฆ่าตรงๆ แบบบีบคอหรือทำร้ายร่างกาย แต่การปล่อยเด็กทิ้งไว้บนภูเขาคนเดียวย่อมมีเจตนาเล็งเห็นผลว่าเด็กจะต้องเสียชีวิต พันตำรวจเอกวิรุธยังตั้งข้อสังเกตด้วยว่า หากจะนำร่างน้องชมพู่ไปซ่อนบนเขาเพื่ออำพรางคดี เหตุใดจึงต้องนำของเล่นของน้องชมพู่ติดไปด้วย ขณะที่พรากน้องชมพู่ไปจากบ้าน ตามข้อหาที่ตั้งไว้ เป็นการพรากด้วยวิธีใดและอย่างไร จนเป็นเหตุทำให้น้องถึงแก่ความตาย ประเด็นเหล่านี้หากไม่มีความชัดเจนอาจส่งผลต่อรูปคดีได้เหมือนกัน แต่ก็อย่างที่ทีมข่าวค้นคนข่าวบอกไว้เมื่อวาน ก็คือมีสายตรงจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันว่า การออกหมายจับเป็นแค่เริ่มต้น แต่ยังมีพยานหลักฐานอีกมากที่จะมัดตัวฆาตกร และย้ำว่าคดีนี้คือการฆาตกรรม